มาแล้วพี่น้องอุยุอายะ หอบหน้าหอบหลังโอ้ เพื่อพี่น้องคักๆเด้อนี่เด้อ พูนไปแล้วพูนผู้ใหญ่ แล้วก็ย่างยากข่อยเนาะ เออเออ คุณน้ำใสใสแม่น้อยผัดดันว่าเอาอัน นั่นกล่องมาได้ปะทีนี่ บ่ได้เอากล่องอัน กรอบกล่องลงน้ำได้มาว่ามันสิบ่ได้ลงน้ำนี่ล่ะ ถ่ายซ้ำถ่ายได้นี่แหละเนาะ นี่คือเรือ คันแลมนะ อืม เอาของเก็บก่อน บรรยากาศโดยรอบ วันนี้อากาศดี แต่ว่าพ่อใหญ่ต้องอยู่น้ำอยู่ นี่สุดพ่อใหญ่พ่อใหญ่ต้องอยู่เอาแม่ใหญ่น้อยออกไปล่ะค่ะแม่ใหญ่น้อยก็สินั่งในเรือรอเลยล่ะค่ะ เดี๋ยว ขนของออกจากหลังก่อน อาหาร สำหรับ อาหารกล่อง หมด อู้ว่า ข้างหน้าภูเขาที่แม่น้อยเคยถ่ายให้เบิ่งนะคะนี่คือภูเขาที่แม่น้อยเคยถ่ายให้เบิ่งตอนนั้นจำได้บ่คะตอนที่มาเที่ยวที่แล้วหิมะอยู่เทิงภูเขายังบ่ละลายนะคะมาเดือนที่แล้วนะคะ แต่เดือนนี้ละลายหมดแล้วค่ะแต่ว่า เดือนที่แล้วมาฝนยังบ่หายตกนะคะอันนี้ฝนเจ้าตกแล้วก็ สบายสบายอากาศมื้อนี้ ปลอดโปร่งนะคะ นี่หน่อยสั่นแน่นะคะกำลังกลับเสื้อ ใส่เสื้อชูชีพอยู่ค่ะ นี่คือเรือที่พ่อใหญ่เซานะคะเอ่อ En dag hur mycket tvåhundra för till klockan sex อะไร ประมาณ เก้าร้อยนะคะคิดเป็นเงินไทย ตีกลมๆไว้ประมาณเก้าร้อยเพราะว่าสองร้อยนะคะค่าเซาสองร้อยสวีเดนนะคะ ก็สิอยู่ประมาณ เก้าร้อยไทยนะคะ ขึ้นลงบ่เกินนี้นะคะ สำหรับบริการบริอากาศบริเวณข้างๆกับทางลงมาก็อยู่ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ก็รอพ่อใหญ่สูบยาแล้วก่อนนะคะเราสิจังเอาเรือออกไปนะคะเดี๋ยวเรามาเบิ่งตอนเอาเรือออกนะคะ น้ำใสไหลยิ่งนะคะเห็นบ่ เมียน้อยบ่ได้เอารองเท้าบูทคือพ่อใหญ่มานะคะคิดว่าสิบ่ไปนำเลาแล้วรองเท้าคู่นี้มานะคะสุดท้ายก็ได้ไปนำเลานะคะเราบ่ยอมนะคะ แต่ว่าน้ำยังบ่ขึ้นนะคะน้ำยังลงอยู่ เห็นบ่สภาพน้ำ ได้รักจากใจรักนะจุ๊บจุ๊บ